ไปพี่น้อง มื้อนี้มาฮอดนาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ มาฮอดนาแล้ว ฮอดนาแล้วกัน มาฮอดนาแล้วพี่น้อง อากาศคือฝนสิตก งัวก็มาฮอดนาแล้ว นั่นเถียงนา คิดอยากส้มซะแล้วพี่น้อง มาหาส่องเบิ่งบักสีดาก่อนนะ หาส่องเบิ่งบักสีดาก่อนพี่น้อง คิดอยากส้มบักสีดา เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง อุ้ย บักสีดานาเด้เนี่ย บ่แม่นสีดาบ้านพุ้นล่ะ พี่น้อง นี่ก็เหลี่ยมม่องๆ เก็บออกก่อน เนี่ย พอดีเลยพี่น้อง อุ้ย หน่วยนี้แฮงเป็นตาแซ่บ อุ้ย เพื่อ หน่วยนี้ก็เป็นตาแซ่บพี่น้องเห็นบ่ มันมืด เบิ่งสองหน่วยนี่พี่น้อง เอ้ย เพีย เหลี่ยมพอดีพอดีกินกับเกลือ กินกับแจ่วพริกป่นพี่น้อง สองหน่วยนี่ก็คือกัน เบิ่งหน่วยนี่ เอ้ย หน่วยนี่ก็เป็นตาแซ่บพี่น้องเพีย ไป พอดีพอดี เฮ้ย เป็นตาแซ่บ พี่น้องมาฮอดนาแล้ว มาฮอดเถียงนาแล้วพี่น้องบัดนี้ ไปเก็บบักสีดา มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเก็บบักสีดา สีดานาพี่น้อง บ่แม่นบักสีดาตลาด มันสิงะ มันสิหอม มันสิแซ่บเด้อพี่น้อง ขึ้นเถียงนาเบิ่งพี่น้องบัดนี้ เถียงนาเบิ่ง พี่น้อง บักสีดา บักสีดานาบ้านเฮาพี่น้อง เห็นบ่ ในจังซี่ก็เป็นตาแซ่บ มาพี่น้องเบิ่งบัก เสียบักสีดา หอม กรอบดีดี หยำง่ายๆ พี่น้อง บ่แข็ง มีต้นหนึ่งอยู่พี่น้อง บักสีดานาบ้านเฮาน่ะพี่น้องมา อยู่ต้นหลายอยู่ หน่วยเหลี่ยมได้หลาย มันพริกเกลือจักหน่อยเนาะพี่น้อง